สวัสดีครับ ผมชื่อนายไรวินตาใส นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่ แผนกอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชา วิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง นาฬิกาปลุกดิจิตอลในรายวิชาออกแบบวงจรลอจิกครับ
ในปัจจุบันนี้ นาฬิกามีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์มาก เพื่อใช้ในการตรวจสอบเวลา โครงงานนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริง ควรที่จะมีการบันทึกเวลาในขณะที่วงจรไม่รับไฟเลี้ยง เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการตั้งเวลาอยู่บ่อยๆ จากการทดลองใช้ในการทำงานสามารถนับเวลาได้ตรงกับนาฬิกาทั่วๆไป โดยโครงงานนี้จะเป็นการทำนาฬิกาที่สามารถตั้งปลุกแล้วแสดงตัวเลขแบบดิจิตอล แสดงผลออกทาง 7 segment สามารถมองและอ่านเวลาได้ชัดเจนนะครับ โครงงานชิ้นนี้นะครับ จะใช้ IC XC9572 ของบริษัท Xilinx นะครับ เพื่อนำมาเปรียบเทียบและแสดงผล การสร้างสัญญาณนาฬิกาโดยใช้คริสตัลนะครับ ค่าความถี่ 32.768 กิโลเฮิรตซ์เข้าที่ IC CD4060 นะครับ เพื่อหาความถี่ให้ได้สัญญาณนาฬิกา 2 เฮิรตซ์นะครับ แล้วนำไปเข้าและจ่ายให้กับ IC XC9572 เพื่อประมวลผลร่วมกับสัญญาณนาฬิกาครับ มาแปลงเพื่อนำไปขับออกทาง 7 segment เพื่อแสดงผลออกมาครับ ต่อไปเราไปดูวงจรทั้งหมดนะครับ ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นวงจรทั้งหมดนะครับ ของนาฬิกาปลุกดิจิตอลนะครับ และรูปนี้คือจะเป็นวงจรแสดงผลของ 7 segment นะครับ เบอร์ 4727 นะครับ ครับ รูปด้านซ้ายนะครับ คือวงจรสร้างสัญญาณนาฬิกาครับ ใช้ IC 4060 นะครับ ในการสร้าง และรูปด้านขวาครับ จะเป็นรูปแสดงหน้าของกล่องครับ รูปต่อไปคือวงจรแปลงแรงดันนะครับ ของ Input ครับ จะให้ออกอาวุธแค่ 5 โวลต์นะครับ เพื่อนำไปเลี้ยงวงจรทั้งหมดนะครับ ส่วนรูปด้านขวานะครับ จะเป็นรูปด้านข้างของกล่องนะครับ จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เพียงตัวเดียวครับ ส่วนรูปด้านซ้ายนะครับ คือรูปด้านล่างของกล่องนะครับ จะมีรูเสียบอะแดปเตอร์ครับ 9 โวลต์ครับ และข้างๆก็จะเป็นช่องเสียงของ buzzer นะครับ ครับ ส่วนรูปด้านขวานี้นะครับ คือรูปแสดงด้านในของกล่องครับ ก็จะมีวงจรแบบอยู่นะครับ รูปด้านซ้ายคือ รูปแสดง ข้างในครับของฝาหน้านะครับ ก็จะมี 7 segment นะครับ แล้วก็สวิตช์อีก 4 ตัวนะครับ และด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หลอด LED นะครับ เพื่อแสดง power ครับ รูปด้านขวานี้จะเป็นการแสดงตอนเปิดสวิตช์ เปิดปิดนะครับ เมื่อเปิดแล้วครับ จะมีไฟ power แล้วก็เวลาจะขึ้นที่ 12 นาฬิกาครับ นี่คือการสาธิตการกดสวิตช์ H นะครับ หรือการ กด ชั่วโมงนะครับ จะทำให้หลักนาที วิ่งเร็วนะครับ จะทำให้หลักชั่วโมงวิ่งเร็วตามครับ ส่วนรูปด้านขวานะครับ จะเป็นการกดสวิตช์ stop นะครับ ในการกดสวิตช์ stop นะครับ จะต้อง มีเสียง buzzer ดังก่อนนะครับ คือเมื่อถึงเวลาปลุกเสียง buzzer ก็จะดัง ต่อเมื่อเรารำคาญเราก็จะกดสวิตช์ stop นะครับ ส่วนรูป นี้ครับ รูปด้านซ้ายนะครับ คือแสดงการกดสวิตช์ set M นะครับ หรือ เซตนาทีนะครับ เมื่อกดนะครับ หลักนาทีจะวิ่งเพิ่มขึ้นทีละ1นาทีนะครับ ส่วนรูปด้านขวาครับ จะเป็นการโยกสวิตช์คอนะครับ ถ้าเราโยกไปด้านซ้ายนะครับ จะตั้งปลุก3เวลาครับ แต่ถ้าโยกไปด้านขวาครับ จะตั้งปลุก4เวลานะครับ ครับ รูปนี้จะเป็น รูปแสดงลายทองแดงแบบ negative นะครับ ส่วน ล่างกันมานี่นะครับ จะเป็นการวางอุปกรณ์บนบอร์ดนะครับ นี่คือรายการอุปกรณ์นะครับ แล้วก็นี่คือผลการทดสอบครับ สรุปนี้ครับ โครงงานนี้สามารถนำไปใช้งานได้โดยสามารถตั้งปลุกได้ทั้ง 3 และ 4 เวลาครับ โดยสามารถ ปลุกได้ตรงตามเวลาที่ตั้งไว้นะครับ และต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เปลี่ยนเวลาที่ตั้งปลุกได้ และมีการบันทึก เวลาในขณะที่วงจรไม่ได้รับไฟเลี้ยงนะครับ กิจกรรมประกาศนะครับ โครงงานนี้สามารถประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไปได้ด้วยดี เนื่องจากการได้รับการถ่ายทอดความรู้จากอาจารย์ประจำวิชาครับ คืออาจารย์กำธร เรือนฝายกาศนะครับ จะได้ รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและเพื่อนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหาต่างๆนะครับ ระหว่างปฏิบัติงานนะครับ ขอขอบคุณนายทศพร ขัตตินนท์นะครับ ที่ช่วยใน ส่วนเรื่องเครื่องมือและอาหารค่ำนะครับ และนายกฤษกรหมีคณะนะครับ ที่ช่วยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโค้ดและวงจรนะครับ และ ทำให้โครงงานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ นี่คือ อ้างอิงนะครับ www.scilink.com นะครับ นี่คือเว็บ ElecGMT 2 ครับ และนี่คือเว็บของอาจารย์ประจำวิชานะครับ ส่วนตรงนี้คือประวัติผู้จัดทำนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ นี่คือคำสั่งโค้ดนะครับ โค้ดทั้งหมดของ วงจรนะครับ เราไปดูการทำงานของจริงกันเลยนะครับ
ครับมาดูในส่วนชิ้นงานและการทำงานของ นาฬิกาปลุกดิจิตอลนะครับ ส่วนนี้คือ LED แสดง power ในการเปิดปิดนะครับ ส่วนอันนี้คือ display แสดงเวลานะครับ ส่วนนี้คือ switch stop นะครับ นี่คือ switch set H นะครับ หรือ set ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวนี้คือ switch set M นะครับ หรือ set นาทีนะครับ ส่วนตัวนี้คือ switch call นะครับ เลือกว่าจะตั้งปลุกกี่เวลานะครับ ด้านล่างครับ ก็จะมีที่เสียบอะแดปเตอร์ 9 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นช่องเสียงนะครับของ buzzer นะครับ ด้านข้างก็จะมีสวิตช์ เปิดปิดนะครับ ครับ เมื่อเปิดสวิตช์นะครับ เวลาก็จะขึ้นที่เที่ยงตรงนะครับ ตอนนี้ตั้งปลุกไว้ 4 เวลานะครับ คือ 8:30 เที่ยงครึ่ง 5:30 สองทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูเวลาแรกกันเลยนะครับ ครับ เมื่อเวลาเที่ยงครึ่งครับ เสียง buzzer ก็จะดังนะครับ เมื่อเสียง buzzer ดัง ถ้ารำคาญก็กดปุ่ม stop ไปเลยนะครับ เวลาต่อไปคือ 5:30 นะครับ ครับ นี่คือเวลา 5:30 เสียง buzzer ก็จะดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาต่อไปคือ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ครับ เมื่อถึงเวลา สองทุ่มครึ่ง buzzer ก็จะดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูเวลาที่ 8:30 นะครับ ครับ เมื่อถึงเวลา 8:30 นะครับ เสียง buzzer ก็จะดังอีกครั้งนะครับ ให้กดปุ่ม stop ได้เลยนะครับ ครับ เสียง buzzer ก็จะหยุดหายไปนะครับ ส่วนตัวนี้คือ 4 เวลาครับ ตอนนี้จะให้เลือกที่ 3 เวลาครับ เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ครับ เมื่อสวิตช์โยกมาด้านซ้ายนะครับ ก็จะคือว่าทำงานปลุกแค่ 3 เวลานะครับ คือ 8 โมงเที่ยง แล้วก็ 1 ทุ่มนะครับ ไปดูเวลาแรกกันนะครับ เที่ยงนะครับ ครับ เวลาเที่ยงนะครับ ก็กดสวิตช์ stop ได้เลยนะครับ ครับ เวลาต่อไปคือ1 ทุ่มนะครับ ครับ เวลา1 ทุ่มนะครับ เสียง buzzer ก็จะดังอีกครั้งครับ กดสวิตช์ stop ได้เลยครับ ครับ เวลาต่อไปนะครับ คือเวลา8 โมงนะครับ ครับ เวลา8 โมงนะครับ ก็จะปลุกอีกครั้งเสียง buzzer ก็จะดังครับ ก็กดสวิตช์ stop ได้เลยนะครับ สิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ